สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะชั่วโมงนี้ก็อยู่กับครูไม้นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้า 133 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาอะไรลูก ร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์ เราจะมาหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กัน คาบที่แล้วนักเรียนแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละเพื่อหาอะไรลูก หาราคาขาย นักเรียนหากำไรขาดทุนได้ ราคาขายได้ วันนี้เราจะมาหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กันบ้าง นะคะ วิธีการ เดียวกันเลยลูกทำเหมือนกัน เราจะเทียบหาจากอะไรนั่นเอง100เหมือนเดิม โดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนลองมาดูในหน้า 133 นะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหากันเลยค่ะ พิซซ่าแผ่นหนึ่ง แบ่งเป็น 8 ชิ้น นุ่นรับประทานไป 2 ชิ้น นุ่นรับประทานพิซซ่าไปร้อยละเท่าใดร้อยละเท่าไรนะลูกโจทย์ถามนักเรียนเป็นร้อยละใช่ไหมลูก เราก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนเลย นั่นก็คืออะไรลูก พิซซ่า นักเรียนก็เขียนเลยลูกพิซซ่า แผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่ง แบ่งเป็น 8 ชิ้น 8 ชิ้น 8 ชิ้นนะคะ 8 ชิ้น เป็นยังไงลูก ต่อไปนุ่นรับประทานไปใช่ไหมคะ นุ่นรับประทานไป ประทานไป ไปกี่ชิ้นลูก 2 ชิ้นดังที่โจทย์ให้มา แต่โจทย์ถามนักเรียนว่านุ่นรับประทานพิซซ่าไป ร้อยละเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลองเทียบจากอะไรลูก ถ้าพิซซ่าเป็นไง เทียบจากอะไรนั่นเอง100 ชิ้น เราก็บอกว่า พิซซ่าถ้าเราเทียบกับพิซซ่า100 ชิ้นล่ะลูกใช่ไหมคะ พิซซ่าแผ่นหนึ่ง แบ่ง เป็นกี่ชิ้นลูกเราจะแบ่ง100ชิ้น ถ้าเกิดมี100ชิ้น ถ้าเกิดมี100ชิ้น นุ่นจะรับประทานไปเท่าไร รับประทาน ไป ก็เอาอะไรลูก ใช่ไหมคะ ก็เอา100เดี๋ยวครูไม้เขียนใหม่หน่อย มันติดกับอันนี้เกินไป นักเรียนก็เอา100นะคะ คูณกับอะไรนั่นเอง ส่วนที่ทานไปส่วนด้วยทั้งหมด ก็เศษ2ส่วน8นั่นเองที่ทานไปส่วนด้วยทั้งหมด นักเรียนก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนเอา100คูณ2แล้วก็หารด้วย8ได้เลยนะลูก ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ25ชิ้นนั่นเอง นักเรียนลองคำนวณได้เลยนะลูก อย่างเช่นครูไมค์บอกว่าครูไมค์เอา2หาร8ได้ ดูนะลูก2หาร8ได้นั่นก็คือเอาแม่2มาตัดทอนนั่นเอง2ตัดทอน2หรือ2หาร2เหลือ1 2ตัดทอน8หรือ2เอาไปหาร8 2อะไรได้8 2 4 8 1ตัวนี้ก็เหลือ1แล้ว4ตัวนี้ตัดทอนกับ100ได้ โดยการเอาแม่4ตัดนะคะ4 1 4 4 2ได้8เหลือเศษอยู่2จะกลายเป็น20กับ0 4อะไรได้20ลูก4 5 20นักเรียนก็จะเหลือ25คูณ1 25ส่วนด้วย1ก็ได้ตัวเดิมก็คือ25ก็จะตอบ25ชิ้นเห็นไหมลูก หรือใครจะบอกว่าเอา100คูณ2ก็จะได้200แล้วเอาไปหารกับ8นักเรียนก็จะได้คำตอบเท่าครูไม้นั่นก็คือ25นะคะ ดังนั้นนักเรียนตอบได้อย่างลูกถ้าเกิด มี100ชิ้นนุ่นจะรับประทานไป25ชิ้นดังนั้น นุ่น รับประทาน อะไรลูกพิซซ่า ไปร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ25ได้เลยลูกไปร้อยละ25เรียบร้อยนักเรียนก็ตอบได้แล้วลูกตอบ นุ่นรับประทาน นุ่นรับประทาน พิซซ่า ไป ร้อยละ 25เรียบร้อย เห็นไหมคะ ยากไหมลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทำวิธีการเดียวกับทั้งนักเรียนหากำไรขาดทุนแล้วก็ราคาขาย แต่ราคาขายนักเรียนอาจจะต้องเอาไปลบกับทุนใช่ไหมลูกถ้าเกิดได้กำไรนักเรียนก็บวกเพิ่ม แต่ถ้าเกิดโจทย์เกิดถามว่าขาดทุนนักเรียนก็ลบออกแบบนี้เอง เรามาดูในข้อที่2ต่อลูกพี่ชัยมีที่ดิน20ไร่ แบ่งขายไป10ไร่พี่ชัยขายที่ดินไปร้อยละเท่าไร ก็เหมือนเดิมลูก ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน นั่นก็คือพี่ชัยมีที่ดิน20ไร่ แบ่งขายไปแบ่ง ขายไป10ไร่ เหมือนเดิมค่ะ เขาถามว่าพี่ชัยขายที่ดินร้อยละ นักเรียนก็เอาไปเทียบกับอะไร เทียบกับ100ถ้าพี่ชัยมีที่ดินเท่าไหร่ลูก มีที่ดิน100ไร่ละถ้าเกิดพี่ชัยมีที่ดิน100ไร่ จะแบ่งขายไป เท่าไหร่นั่นเอง แบ่งขายไป กี่ไร่ นักเรียนก็เอาอะไรลูก100คูณกับอะไรลูก คูณกับที่ขายไป ส่วนด้วยทั้งหมด มีทั้งหมด20ไร่ จะได้เท่ากับ นักเรียนก็เอาอันนี้เลยลูก20หารด้วย100 20หาร100ได้เท่าไหร่ลูก20 1 20 20 5 100นักเรียนก็จะได้5คูณกับ10ได้เท่ากับ50ไร่ส่วน1ตรงนี้ยังไงหาร1ก็ได้50ตัวเดิมใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบได้อะไรลูกพี่ชัยขายที่ดินไปร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ50ดังนั้นพี่ชัย ขายที่ดิน ไปร้อยละ เท่าไหร่ลูก50ไร่ ร้อยละ50นั่นเอง ตอบได้ยังคะตอบได้แล้วเป็นไงลูกยากไหมคะ ไม่ยากเลยนักเรียนก็ตอบพี่ชัย ขายที่ดิน ไปร้อยละ ตอบต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะร้อยละ50ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะที่ตอบแต่ตรงนี้เป็นตัวเลขอาราบิกนะลูก50นั่นเองโอเคไหมคะ พิชัยขายที่ดินไปร้อยละ50เวลานักเรียนหานักเรียนก็เทียบกับ100แล้วก็เอาไปคูณกับ นั่นก็คือส่วนที่ขายไปแล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมดใช่ไหมลูกเศษ ก็คือตัวที่ขายไปส่วนตัวส่วนก็คือที่ดินทั้งหมดนั่นเอง ต่อไปในข้อที่3หน้า133นะคะ ปีที่แล้วโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน500คนปีนี้มีนักเรียน480คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ทำเหมือนกับข้อที่1และข้อที่2ข้อที่3ทบทวนความเข้าใจ ข้อที่3วันนี้จะไม่มีการบ้านข้อที่3เดี๋ยวครูมายจะสอนเพราะว่ามีอะไรลูกมีคำว่า ลดลง เราลองมาดูถ้าเขาก็เกิดบอกว่านักเรียนลดลงแบบนี้นักเรียนจะมีวิธีการคิดอย่างไรนั่นก็คือมีจำนวนนักเรียนลดลงเท่าไหร่ เราก็หาก่อนเพราะโจทย์บอกว่าปีที่แล้วโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียน500คนใช่ไหมคะปีนี้มีนักเรียน480แต่โจทย์ถามนักเรียนว่าโรงเรียนแห่งนี้มีจำนวนนักเรียนลดลงแสดงว่านักเรียนต้องคิด ส่วนที่ลดลง เราก็มาหาก่อนว่ามีนักเรียน ลดลงเท่าไหร่ค่ะ มีนักเรียนลดลง ลดลงเท่าไหร่ลูก นั่นก็คือ ปีที่แล้ว500ใช่ไหมคะ500ปีนี้เท่าไหร่ลูก480ก็ลบออกได้เท่าไหร่คะ500ลบ480 20คนใช่ไหมลูก20คนดังนั้น เราก็จะบอกได้ว่ามีนักเรียน ดูจากที่โจทย์ให้มาเลยนะคะมีนักเรียน500คน เดิมเลยนะเดิมมีนักเรียน500คน นักเรียนลดลงไปเท่าไหร่คะในปีนี้ ปีนี้นักเรียนลดลงไป นักเรียนลดลงไปเท่าไหร่ลูก ลดลงไป20คนที่เราหากันมา เราบรรทัดนี้นะคะเรายังอยู่ในปีที่แล้วก็คือมีนักเรียน500คนนักเรียนลดลงไปเท่าไหร่20คน ใช่ไหมคะเราก็จะเทียบกับเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือใน100ล่ะถ้ามีนักเรียน100คน ถ้ามีนักเรียน100คน ถ้ามีนักเรียน100คน นักเรียนจะลดลงไปเท่าไหร่ นักเรียน จะลดลงไปเท่าไหร่คะ นั่นก็คือเอา100คูณกับลดลงไป20คน ส่วนด้วยนักเรียนทั้งหมดของเดิมนะลูกก็คือ500ดังนั้นเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็ตัดทอน0ตัดทอนกับ0 0ตัวนี้ตัดทอนกับ0ตัวนี้ด้านหน้าเหลือแค่1แล้ว5สามารถหาร20ได้5 1 5 5 4 20ดังนั้นได้เท่าไหร่ลูก4คน ถ้าเกิดมีนักเรียน100คน นักเรียนก็จะลดลง4คน ดังนั้นโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ลูกก็ 4% นั่นเอง100ลด4คนแสดงว่าลด 4% นะคะ นักเรียนก็ตอบเลยลูกดังนั้น โรงเรียนแห่งนี้ มีนักเรียนลดลง เท่าไหร่ลูก ลดลง 4% ใช่ไหมคะ 4% เปอร์เซ็นต์กับร้อยละนะลูกหาเหมือนกันเลยเปอร์เซ็นต์ก็คือเทียบกับ100ร้อยละเราก็เทียบกับ100นะคะโจทย์อาจจะเล่นคำถามเปอร์เซ็นต์โจทย์อาจจะเล่นคำถามร้อยละได้หมดเลยนะลูกตอบเหมือนเดิมค่ะโรงเรียน ลายมือครูไมค์อาจจะไม่สวยนะคะนักเรียนเขียนให้สวยกว่าครูนะลูกโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียน ลดลงตอบเป็นตัวเลขไทย 4% 4% โอเคเรียบร้อย ในข้อ1ข้อที่2และข้อที่3ในหน้า133เมื่อนักเรียนทำไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะลูกให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูไม้ให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์หรือทางแชทส่วนตัวได้ทั้ง2ช่องทางนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะไปเข้ากลุ่มไลน์ที่ครูไม้ฝากเพื่อนไปนั่นก็คือณัฐธิดาใช่ไหมลูกให้เรียบร้อยนะคะเราจะได้ เริ่มเรียนออนไลน์สดกันบ้างโอเคสำหรับวันนี้ในเรื่องอะไรลูก การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอะไรคะการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ครูไมค์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ